เมื่อวานนี้ทางด้านของอังกฤษก็ได้นายกคนใหม่เรียบร้อยนะคะเซอร์เคียร์ค่ะ ก็หน้าตายิ้มแย้มทีเดียวนะคะ รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นดีนะคะ ภรรยาก็สวยด้วยอ่ะเขาเป็นอัยการค่ะ เป็นนักกฎหมายกันบ้างนะคะ หลังจากลองทางด้านนักธุรกิจมาแล้ว นักการเงินการธนาคารอย่างริชี ซูนักมาแล้ว แต่ก็ไม่สามารถที่จะหาทางออกให้กับเศรษฐกิจของอังกฤษได้นะคะ มาลองนักกฎหมายกันบ้างค่ะ ก็เมื่อวานนี้ก็ทำพิธีกันไปเรียบร้อยนะคะ ทั้งบ้านเลขที่สิบ แล้วก็เข้าเฝ้านะคะ กษัตริย์ชาร์ลเรียบร้อยค่ะ ก็นโยบายน่าสนใจทีเดียว นโยบายซ่อมบ้านนั่นเองนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้สำหรับนายกคนใหม่ของอังกฤษนะคะ นโยบายที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็คือการโยกงบจากยูเครนนะคะ มาซ่อมบ้านตัวเอง เอางบจากยูเครนมาให้ทางด้านของบัตรทองการรักษาพยาบาลของชาวอังกฤษก่อนนะคะ เวลาไปหาหมอนะคะ แล้วก็เอา งบต่างประเทศเนี่ยมาให้คุณหมอนะคะ เพราะว่าคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเหนื่อยมาตั้งแต่ล็อกดาวน์นะคะ แล้วก็ทางด้านของชาวอังกฤษเองในเวลานี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีไปหาหมอแพงๆอีกก็คงไม่ไหว เพราะฉะนั้นถ้ามีบัตรทองมีรัฐช่วยเนี่ยก็คงจะดีมากๆเลย เขาเองก็โยกงบมาตรงนี้นะคะ แล้วก็โยกงบมามาดูแลเกี่ยวกับพลังงานสร้างกองทุนนะคะ ทางด้านพลังงานชาวอังกฤษจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันแพงเหมือนกับ สอง ปีที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ไม่ได้ใช้น้ำมันจากรัสเซียเนี่ยน้ำมันก็แพงมากๆ ทำให้เงินเฟ้อข้าวของแพงนะคะ เขาเลยก็จะมีการจัดตั้งกองทุน พลังงานเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้ชาวอังกฤษเนี่ยได้ใช้พลังงานราคาถูกนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม เขาจะเอารถไฟของอังกฤษที่ชื่อดังก้องโลกเนี่ยนะคะ กลับมาเป็นของรัฐ หลังจากมีการ เอ่อขายออกไปนะคะ มีการแปรรูปออกไปให้กลับมาเป็นของรัฐอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนมันก็จะทำให้ราคาถูกถูกลงนะคะ ชาวอังกฤษก็จะได้ไม่ต้องจ่ายค่ารถไฟที่แพงนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็น สาม ข้อหลักๆค่ะ ส่วน Brexit เนี่ย ถึงแม้ว่ามันกลับไปไม่ทันแล้วนะคะ อังกฤษออกมาจาก Brexit แล้วเนี่ย กลับไปมัน มันก็คงจะยุ่งยากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้จะไม่กลับแต่เขาเองจะไปคุยกับสมาชิกยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะ ที่จะทำให้ทุกอย่าง compromise มากขึ้น ประนีประนอมมากขึ้น ร่วมมือกันมากขึ้น ทำให้ชาวอังกฤษแล้วก็ชาวยุโรปมาอังกฤษเนี่ยง่ายมากขึ้นนะคะ ไม่งั้นเนี่ย อย่างตอนงานรำลึกเนี่ย <laughs> มีการต้องขอดูพาสปอร์ตนะคะ เมื่อโดดร่มลงมานะคะ ก็เป็นเรื่องฮาๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีบรรยากาศที่ดีขึ้นสำหรับทางด้านของ อี ยู นะคะ นี่ก็เป็นทิศทางแนวโน้มที่ดีของอังกฤษมากๆเลย ในเมื่อกลับมาซ่อมบ้านตัวเองนะคะ ไม่ไปยุ่งกับคนอื่นนะคะ มันก็จะมีความสุขความสงบเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ตรงกับทางด้านของเลอเพนนะคะ ผู้นำที่ชนะการเลือกตั้งรอบแรกของฝรั่งเศสนะคะ เธอก็ ใช้นโยบายว่าจะไม่ส่งอะไรไปช่วยยูเครนแล้วนะคะ เพื่อที่จะดึงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งรอบสุดท้ายรอบสองในวันพรุ่งนี้กลับมาให้คะแนนเสียงเป็นของเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยชนะเบอร์หนึ่ง พรรคของโอลองเอ่อที่เป็นอดีตผู้นำฝรั่งเศสนะคะที่ไปตุกติกปูตินกับแมร์เคิลผู้นำฝรั่งเอ่อผู้นำเยอรมันเมื่อตอนนิทานมินนะคะมาอันดับสองนะคะนำมาครงซึ่งมาครงไปอยู่อันดับสาม ก็แล้วเบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยเขาก็ไปหัวกันเขาบอกว่าจะมีการเทคะแนนให้เพื่อที่จะสกัดไม่ให้เลอเพนขึ้นมาชนะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นปูตินคะธรรมดามากเลยค่ะไม่ต้องบอกว่าตะวันตกตุกติกนะคะ ฝรั่งเศสเขาเอง <laughs> เขาก็ยังติดกันเองเลยค่ะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ปกติมากนะคะเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยก็เอาใจช่วยเลอเพนนะคะว่าถ้าเธอมาเนี่ยเธอก็จะมีนโยบายไปทางเดียวกับผู้นำอังกฤษในเวลานี้นะคะแล้วเมื่อสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์มาก็จะมีนโยบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆนะคะก็จะสามารถลงได้อย่างสวยงามนะคะก็เอาใจช่วยณเวลานั้นแล้วกันค่ะล่าสุดริชี ซูแนกหลังจากที่ล่ำลาตำแหน่งไปแล้วนะคะเขาก็บอกว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะก็วันที่แถลงยุบสภาด่วนเนี่ยก็ท่ามกลางสายฝนขอคะแนนความเห็นใจนะคะดีเบตเนี่ยทำได้อย่างดีที่สุดแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะกู้ตำแหน่งของเขากลับคืนมาได้นะคะก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเพราะว่าเจ้าของประเทศอย่างชาวอังกฤษเนี่ยเขาก็รู้ดีว่าเขาต้องการอะไรล่าสุดหลังจากลงจากตำแหน่งก็โพสต์ปกของ Facebook ส่วนตัวของเขาอะนะคะโพสต์ Facebook ของริชี ซูแนก เป็นรูปไปเล่นรักบี้ค่ะ ก็ไปพักผ่อนแล้วกันนะคะเหนื่อยมาเยอะแล้วค่ะในเวลานี้นะคะ